สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปรุงดินครับ นี่ที่ผมเทอยู่นี่ก็คือเป็นแกลบเก่าครับ แกลบหมักครับ โรยเป็นชั้นแรกไว้ก่อนนะครับผม พวกอันนี้คือผมบ่ได้ใส่แกลบดิบโดยตรงเพราะว่าผมหมักไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าใส่แกลบดิบมาโรยเลยเนี่ยมันสิใช้เวลาย่อยนานครับ เป็นอาทิตย์ครับ นี่เราก็หมักไว้แล้ว ถ้าเราเอาแกลบดิบโดย โดยตรงมาหมักมันก็ต้องใช้เวลาอีกนานเป็น เป็นอาทิตย์นะครับผม ถึงสิเป็นแกลบเก่าครับ ถ้าเอาแกลบดิบมาโรยแปลงโดยตรง ถ้า ถ้าได้เกิดการหมัก ถ้าได้เกิดการย่อยสลายเนี่ย มัน มันสิส่งผลต่อพืชเราโดยตรงครับ เพราะว่ามันก็สิไปแย่งอาหารของ อาหารหลักของพืชที่เราปลูกนะครับผม เพราะว่ามันก็สิไปแย่งพวกไนโตรเจนนะครับ มาย่อยสลายของมันก่อน มันจั่งสิปลดปล่อยธาตุอาหารให้ครับ ก็พวกแกลบดิบนะครับ ถ้ามันย่อยสลายหมักเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ มันก็สิให้ธาตุอาหารพวก อ่า มีไนโตรเจนเนี่ยก็ให้ ให้ต่ำนะครับ มีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะครับ ที่ให้ ที่ให้หลายนะครับ ก็สิมี อ่า ซิลิ ซิลิกานะครับ ซิลิกานี่สูงเลยครับ ถ้าเป็นซิลิกาเนี่ยมันช่วยให้เสริมสร้างต้นให้มันแข็งแรงนำครับ แล้วก็ช่วยดูดซับ อ่า ธาตุโลหะหนักครับในดินนะครับ พวกอลูมิเนียม พวกแมงกานีสนะครับ มันสิดูดซับไว้บ่ให้ บ่ให้ไป มันดูดซับไว้ก่อนบ่ให้พืชมาดูดพวกสารโลหะหนักนะครับ มันสิปนเปื้อน ข้อดีของแกลบก็คืออีกข้อหนึ่งคือให้ดินโปร่งครับ ดินร่วนซุยครับ มีช่องว่างอากาศครับ ถ่ายเทได้ครับ พอต่อจากส่วนแกลบเราก็เป็น อันนี้เป็นดินหมักครับที่ผมหมักไว้ พวกเศษใบไม้ มูลสัตว์นะครับ เอาหมักรวมกัน มีจุลินทรีย์จอมปลวกนะครับ ส่วนนี้ครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารครบเลยครับ เราก็สิจำลองในธรรมชาติให้มันมากที่สุดนะครับ พอต่อจากชั้นนี้ผมก็สิเอาพวกแกลบ อ่า ปุ๋ยคอกหมักนะครับ เดี๋ยวมาเทใส่อีกทีหนึ่งครับ ถ้าหน้าดินเรามันมีพวกซากพืชซากสัตว์ มีธาตุอาหารครับ พวกจุลินทรีย์ตัวดีมันก็สิมาอาศัยได้ครับ มื้อนี้ค่อนข้างลมแรงครับ ลมแรงเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวโรยไปครับผม สองถังปูนนะครับ ต่อหนึ่งแปลงครับ ต่อจากชั้นนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ ผมสิมาใส่อีกทีหนึ่ง นี่ครับ ผมใส่ปุ๋ยคอกหมัก ว่าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ใส่ปุ๋ยคอกหมักแล้วผมก็สิเอาน้ำจุลินทรีย์จอมปลวกนะครับ มารดทีหนึ่งครับ หนึ่งบ่อรดต่อหนึ่งแปลงครับ ฝากให้กำลังใจกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยครับผม หากคลิปนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆครับ เอาไปปรับใช้นะครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม